You're quiet like the ocean, oh, you're a treasure hidden down below. As silent as I come, I know. Should I be scared if you stay or go? Tell me, am I insecure? Just overly emotional? Have I fallen down, down low? Searching for things I'll never know, searching for things you'll never show. I guess I just don't wanna let go. But something tells me not to wait no more. So you got secrets. Oh, oh, oh. So you got secrets. Oh, oh, oh.
ไอนัวลอรีอัลนะคะ เป็นสีเก้าแปด
สีนัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาค่ะ จะเป็นเก้าหนึ่งค่ะของไอนัว
เปลี่ยนอยู่จะจะเข้มนิดนึงนะคะ เป็นห้าห้าสามสอง
เป็นสีโทน
ตกลงวันนี้ลงกี่สีสองหรือสาม
สามสี
อ๋อ โอเคตกลงวันนี้ลงสามสีทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ
Spin it around to run and forget. No, you've got no regrets, but I guess I just don't wanna let go. But something tells me not to wait no more.
และนี่ก็เป็นสีผมหลังจากที่ไปทำมานะคะ อันนี้คือตาสระแล้วหนึ่งน้ำตาชอบผมสีโทนเทาเงินแบบนี้แหละ แต่ว่าขอสว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็ตาอยากได้แบบสีพีชอะเข้ามาแซมแซมอยากให้หน้ามันดูหวาน เพราะว่าสีโทนเทามันจะทำให้เราดูแบบว่า ดูเซ็กซี่ไปอย่างเดียวใช่ไหม เขาก็ให้เป็นสีพีชแซมแซมมา แซมแซมจะไม่ได้เด่นชัดมากนะคะ จะมีแบบเป็นเหมือนออกพีชพีชส้มๆแซมแซมออกมาสวยมากเลยอะแล้วก็สระหนึ่งน้ำก็มีจางออกไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังมีดูแบบดูแซมแซมไม่ได้ดูเป็นเทาหมดทั้งหัว <laughs> เป็นสีที่ตาชอบมากๆเลย เออ หลายๆคนอาจจะคงเบื่อกันบ้างเนาะ เพราะตาผมเทามาแบบว่าเป็นปีได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> แต่ตาชอบสีแบบนี้อ่ะ รู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเองเนาะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเดือนไหนไปเปลี่ยนสีผมเป็นสีใหม่ ตาก็จะมาอัปเดตสีผมทำบล็อกมาให้ดูแบบนี้กันอีกนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย อืม